พาน้องดีคือพาเอ
ฮะ
พาอ้ายคือพาน้องไป
น้องเลยพาไปเนาะ
พาอ้ายข้ามก่อนขั้นตอนแรก
อยู่ไส
ไป
ซื้อวะ
ซื้ออยู่
ไปบ่ทางนั้น
อืมก็คือแบบ
แถวชนบทเขาจะเอามาขายรถรถไอ
อืม ข้างในนี่คือคนประจำแม่นบ่ขายน่ะ
แม่นอันนี้
อ๋อ มา one two three
ก็สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ่าซองเบาเอทีมงานวานาและก็ซองน้องดีสาวลาว มื้อนี้แม่นน้องดีก็คืออยู่ตลาดเนาะก็คือตลาดอ่าสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องสิพาเอไปเลาะเบิ่งว่ามันมีอีหยังแหน่เนาะอยู่ในตลาด
ที่ไหน สีรุนทางบ่
ครับ อะไรครับ
สีรุนทางบ่ยังถ่ายรูปอันนี้
<laughs>
เพื่อปรับปรุงหนทางบ่
<laughs> บ่ล่ะ
เพื่อถ่ายปรับปรุงหนทางเออ
<laughs> มา
โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมอยู่ข้างในเลยว่ามันมีอีหยังแหน่เนาะ
กันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวสิพา น้องดีเข้าไปเลาะชมเบิ่งบรรยากาศภายในพาน้องดีคือพาเอ
ฮะ
พาอ้ายคือพาน้องไป
น้องเลยพาไปเนาะ
พาอ้ายข้ามก่อนขั้นตอนแรก มามามา ไปไปไป มาพี่น้องครับนี่คือตลาดหยังเขาเอิ้น
ตลาดสวรรค์ใส
ตลาดสวรรค์ไส้
แม่น
เดี๋ยวมาเพิ่งทางนี้ก่อน
โอ้
เออ พี่น้องครับนี่คือ ตลาด หมูเห็ดเป็ดไก่เพิ่นนะครับ
สวรรค์ใส เออ
โอ้เขาเจ้าขายแนวนี้เนาะ
แม่น
อันนี้มาจากบ้านนอกเพิ่นวะ
แม่น
แม่นบ่อันอันนี้คือโอ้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 
อึ้ง
โลเท่าไหร่นี่อึ่ง
อึ้ง
โลละแสนห้า
โลละแสนห้า
เงินไทยประมาณสองร้อยเนาะ
ว่า
สองร้อยกว่าบาท โอ้
สองร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
ฝนตกแล้ววะขึ้นมีอึ่ง บ่อยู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 ่สะหวันนะเขตเท่านี้แม่นบ่หรือมาแต่นอก อยู่อยู่แขวงใดมาแต่แขวงใด เซโนโอ้แสดงว่าฝนดีตัวทางนี้ บ้านอ้ายทันได้ตกเลย โอ้สะอ่อนเนาะอึ่ง
ไอเอมากินต้มอึ่งวะ
บ่เคยกิน
บ่เคยกิน อ๋อไอเอคือบ่กิน อ่า
โอ้หลายอย่างเนาะ
อืม
อันนี้มีกบมีเขียดมีอึ่งมีอ่างโอ้นี่ได้อึ่ง
มีอึ่ง
เออจังซี่งามนี่อยู่ดินจังซี่
เอ้ยแม่นแบบนี้งาม
เออ ตรงสีงามกว่า ไปน้องดี พาเลาะชมเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับคืออยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตตลาดสวรรค์ไซบ่
โดยตลาดสวรรค์ใส
ตลาดสวรรค์ไซเนาะ
นี่จะเป็นปลาสดๆอืม
อันนี้ปลาเลี้ยงนี่เนาะปลาเลี้ยงบ่
ฮะ แม่ แม่นปลาเลี้ยงมันจะเป็นปลาเลี้ยง อืม
น้องดี
อ่า
ไอ้สังเกตสัง สัง
ไป แล้ว
สังสังเกตเบิ่งครับน่าน่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ
อันนี้เป็นตะ
รู้รู้สึกว่าคนอันนี้ขนาดเข้ามาสวยหน่อยนึงนะเนี่ย
แม่นมาช่วย
มาสวยหน่อยนึงแล้วก็ คนก็ยังหลายอยู่คือเก่าสมมติว่าแต่เช้านี่ช่วงแต่งแลงแต่งไงนี่ผมเชื่อว่าคนสิหลายกว่านี้แม่นบ่
แม่นเพราะว่าอันนี้เป็นตลาดเช้าจะเที่ยงเที่ยงจะหน่อยเขาเจ้าก็ปิด
อื ม ปิดว่ะ
ด้วย
ครับ รอรอเบิ่งกันครับเนี่ย โอ้พี่น้องครับ นี่แหละคือบรรยากาศตลาดอยู่ทางอ่าตลาดสวรรค์ไซนะครับเนาะ
ตลาดที่แบบใหญ่ที่สุดอ่าของสะหวันนะเขตเอง
เรา แม่นวะ
อืม
อืม รู้สึกว่าฮ้อนแต่เช้ามากเลยครับพี่น้อง
โอ้ยคนหลาย คนจะเน้นๆเนี่ย <laughs>
เอาตลาดเด้อตลาดเด้อ ได้ให้เด้อ
อ่าอันนี้เห็ด เห็ด เห็ดบด เออ แมงแข็งแมงกินน นะเพราะอันทางนี้จะเป็นโซนผักแล้วเลย
หืม
อันทางนี้มันจะเป็นโซนผักแล้ว
สวนผักแล้ว
อืม
โอ้อะโวคาโดก็มีเด้น้องดี
แม่น
<laughs> อะโวคาโดเมืองลาว
มักบ่ มักบ่
อยู่ลาวเขาจะปลูกอยู่บ่
ปลูกอยู่ปลูกแถวอันปากเสปากซ่อง
อยู่ ปากซอง
เลย
ไปพี่น้องครับกาสิเลาะชมเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับนี่คือ ว้าบ่แม่นน้อยๆเด้น้องดี
ฮะตลาดนี่วะ
บ่แม่นตะ เออ
โอ้ยใหญ่ที่สุดของสะหวันนะเขตแล้ว
อยากกินบักพร้าวไหม
อยู่ไส
ไป
ซื้อวะ
ซื้ออยู่
ไปบ่ทางนั้น
อืม ไปเดี๋ยวสิพาไปซิมเบิ่งบักพร้าวน้ำกัน นี่เงินอยู่นี่ เงินน้ำอ้ายนี่
อืม
เพิ่นขายเป็นโลคือกันบักพร้าวก็ได้
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน
หน่วยเท่าไหร่
หน่วยสิบสามพัน
เอาสองหมาก
ซองหน่วยเอาซองวะ
อืมเอาบ่
อ๋อ
ซิมเลยปอกได้อยู่บ่
บอกแล้ว
ผมเอ้าเฮ็ดจั่งใดสิได้กินซะบ่ได้
ไอ้ยังไงแล้ว
เฮ็ดบ่เป็นหวะ โอ้ เอาสองหมาก
แม่นเอาสองหน่วย
โอ้ย
<laughs>
บ่เอาหลอดมาเตรียมนำเว้ยแม่ค้าก็ได้ เออเอาหลอดมานำตัวเนาะ เอาเอาอันบ่บ่ปาดก็ได้ดอกอันใส่ใส่ถุงเดี๋ยวสิไปเคาะเอาก็ได้
อืมแม่นแม่น
เอาน้องดีนี่เงินอยู่นี่ ในกระเป๋าอ้ายนี่
บ่น้ำข้าวกันก็ได้แล้วกันค่อยเอาน้ำเอ
อืม <laughs> นี่ครับบักพร้าวเท่าใดก็นี่
โอเค
สิบสามพันกีบ
สิบสามบวกสิบสามสิบหก
เป็นเงินไทยก็ประมาณยี่สิบบาทนี่แหละ
เอาเท่าได สองในสองห้า
ตรงนั้นสักห้าพัน สองหมากสองหมื่นห้า ฝนตกจักเทื่อไปทางนี่มีฝนจักเทื่อไปฝนตกจักเทื่อไป ปีนี้ เข้าใจป่ะเนี่ย
ว่าปีนี้นะฝนตกจักเทื่อแล้ว
ฝนฝนตกหรือยัง มีมีบ่
สาม
ตกตกแล้ววะ
ได้เทื่อแล้วบ่
โอ้อยู่อุดรบ่ทันตกจักเทื่อเลย
สามเทื่อบ่ ไป
ไปเดินทางต่อเฮาหาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ อันนี้อิหยังปลาปลากดตัวหั่น
แม่นปรากฏ
น้องดี ส่วนมากเรามักบ่บักพร้าว
ไผ
รถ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 
มักเมื่อวานก็ซื้อกิน
บ่
อืมปลา
ปลาร้าปลาร้า
ปลาแดก
<laughs>
หลังจากที่น้องดีหันพายเอเนาะเลาะทางนี้สุดแล้วแล้วน้องดีสิพาเอมาโซนนี้อีกเนาะ
ครับ ครับ
อืม
โซนนี้เป็นโซนหยังครับน้องดีนี่โซนทางในนี่
อันนี้จะเป็นเขาเจ้าขายแบบว่าประเภทแบบว่าอ่าผักคือกันแถวนี้
เป็นโซนผักโซนเครื่องแห้งแม่นบ่
แม่นเครื่องแห้งแล้วก็
อ๋อ คือคือคือด้านนอกน่ะจะเป็นของที่ชาวบ้านนำมาขาย
แม่นแบบแถว
อยู่ข้างในนี่ก็คือแบบ
แถวชนบทเขาเจ้าเอามาขายรถรถไอ้
อืม ข้างในนี่คือคนประจำแม่นบ่ขายน่ะ
แม่นอันนี้คนประจำคนสะหวันนะเขต
อ๋อ คนละระบบเนาะ
เลย
โอเคเลย ป่ะพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องเฮาเลาะชมเบิ่งนะครับ
ทาง โซนโซนโซนทางพุ่นก็จะเป็นอันนั้น อันจะเป็นชิ้นทางพุ่น
หึ
จะเป็นชิ้นแบบเนื้อหั่นนะทางพุ่นขายเนื้อขายปลาขายอันนั้นนะทางพุ่นมาเดี๋ยวสิพาเอไปโซนนี้อีกเนี่ยจะเป็นโซนผักก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปโซนเนื้อ
อืม ครับ
อืม
ว้ารู้สึกว่าคนคนคนหลายเนาะ
ตอนเช้าจะหลายกว่านี้
แม่นบ่
แม่น
อันนี้มันสวยในจักหน่อยแล้วเนาะ
สวยแล้ว
มาพี่น้องครับถือเป็นโอกาสดีเลยที่จะได้นำพาพี่น้องเฮาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศนำกันครับน้องดี
อืม
ตั้งแต่กี้น้องดีมาเรียนอยู่สะหวันนะเขตแม่นบ่
โดย
เราเรามาดูบ่มาตลาดนี้อะ
ดุอยู่ดุแม่นยามแบบว่ามีงานแบบใหญ่ๆเราก็สิเข้ามาร้านนี้เพราะว่ามันมีทุกอย่างเลยเดะ
แม่นบ่ ครับ
อันนี้เป็นร้านที่แบบใหญ่ที่สุดของสะหวันนะเขตเลย
ครับ
ก็เลยอั่นมานี่แต่ว่าถ้าแบบเราซื้อกินในบ้านเราก็จะไปไปตลาดหนึ่งที่ใกล้ๆเรือน
อืมอันนี้คือสมมุติว่าเป็นการเป็นงานเราก็สิมาเอาวัตถุดิบจากหม้องนี้
แม่นต้องแต่เช้าๆโดย
สมมุติว่างานดองงานแต่งนี่ก็เอาอยู่นี่แม่นบ่ อ๋อโอเคเลยไปเราเราเข้าไปโซนนั้นบ่
ใช่
พู้นโซนข้างในในกลางๆเลย
ทางพุ่นบ่ หรือว่าไปทางนี้บ่
อันนี้ผักเราเห็นแล้วปะเข้าไปในนี้ก็ได้สิสิพาอยากอยากพาไปเบิ่งโซนเนื้อโซนอ่าอาหารทะเลมีบ่หั้นนะน้องดี
อืม
ก็สิได้เอาเป็นข้อมูลแล้วก็ความรู้ให้พี่น้องเราเบิ่งนำ
อันนี้ทางทางพุ่นมันจะเป็นโซนอันเขาเจ้าแบบกินข้าว
ระวังรถด้วยนะ ครับ
โซนกินข้าวจะเป็นทางพุ่น
ฮะ
โซนเขาจะกินข้าว
อ๋อ สิมีโซนกินข้าวมีเฝอมีข้าวเปียกจั่งซี้หวะ
แม่นแม่น
โอ้ คือสิกินยากอยู่ดอกน้องดีมันรู้สึกว่ามันร้อน
แม่นแม่น แม่นถ้าแบบว่าเราอยากกินข้าวเราก็สามารถแวะกินอยู่นี่ได้เลย
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของขนมนะครับ ขนมหวาน
กินข้าว
นะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ปลาแดก หอมห่วยๆ <laughs> มักบ่น้องดีน้องดีกินบ่ปลาแดก
ไว้เฮ็ดส้มตำกินไว้เฮ็ดส้มตำกิน
เคยกินบ่ หึ โอ้ กินปลาแดกขวดวะ
แม่น
นี่ อันนี้
ตอนก็กินได้ล่ะ โอ้นี่โซนปลาแดก
โซนปลาแดกแท้ๆเลย
อืม
ไป
โซน กินข้าวบ่
หึอยากเข้าอ่ะ กินบ่
เวลาจั่งกินก็ได้เวลาก็จั่งอืมรอก่อน
ยังกินเนาะ
อืม
อันนี้จะเป็นโซนที่เพิ่นกินข้าวแม่นบ่ ก็จะมีเฝอมีข้าวเปียกนะครับ
แม่นอันนี้โซนกินข้าว
คือคน อ่า มาจากทางอื่นแล้วก็สิมากินอยู่นี่ หรือว่าคนในพื้นที่นี่ก็แม่ค้าแม่ขายนั่นน่ะซื้อกันกินเองแม่นบ่
แม่น
อืม
คนหลายบ่เอ
คนละ หึ
คนหลายบ่
อะไรกันนะ
คนหลายบ่
หลายอะ ไปเดี๋ยวสิเข้าไปโซนด้านในครับ ว่าอันนี้จะเป็น
อันนี้โซนเนื้อ
โซนของหมู
เริ่มโซนเนื้อแล้ว
หึ
โซนเนื้อแล้วอันนี้ เนื้องัว อันนี้
บ่าวเอเป็นตากล้องให้น้องดีนี่เพิ่นสิบ่ว่าเอ้า
เออ
คือเว้าดูแท้ช่องผู้ใดเพิ่นว่าบ่
เออก็ตอนนั้น
อันนี้จะเป็น
บ่อี
โซนของเนื้องัวครับ
นี่ก็จะเป็นเสือเอ้ยซีนงัว
งัวหวะ
เนื้องัวอืม
อู้ ซอยจุ อันนี้เป็นหมู
เนื้อหมู
หมู
เนื้อหมู อ๋อ ขามันบักใหญ่ๆนึง
<laughs> คักเนาะ
อืม
ไป
อ้าวผักงามๆกินยำบ่
หึ
ยำบ่
เป็นตาห่อดีเนาะ
อืมเอามาห่อเออเอามาพัน
<laughs>
อันนี้พวกนี้แม่นนะส่วนหลายแม่นเขาเจ้าก็สิอั่นนำเข้ามาแต่ไทยเดะนี่ของมาแต่ไทยเบิดอันนี้
ครับ
แม่น
ไป
ไป
เอาเลี้ยวๆนี่ล่ะให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกัน
สิพาไปเบิ่งอันสวนไก่
โซนไก่หวะ
โดย เป็ดไก่
โซนอาหารทะเลก็มีเดะนี่ โอ้ ระวังมื่นเด้อ
อืม
รู้สึกว่ามันมึนๆจักหน่อย
นี่อาหารทะเล ส่วนหลายแม่นนำเข้าจากไทยเลยทะเล
แม่นบ่
อืม
เออสดดีคือกันเนาะอยู่ทางนี้เนาะ คักอยู่โลเท่าไหร่แม่ โลละแสนกีบประมาณ
เปอร์เซ็นต์กิ ร้อยกว่า
ร้อยกว่าบาทเนาะเป็นเงินไทยเนาะ
ร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ครับแม่ <laughs> บ่อนบ่ได้เอาดอก เลาะเบิ่งครับแม่โอ้มีแต่ของดีเนาะทางนี้ก็ได้มีแต่ของไทยมาแต่ไทยบ่แม่ อืม นี่พี่น้องครับเป็นของมาจาก
ไอ้ของไทย
ประเทศไทยบ้านเราโอ้งามงามแม่
มีแต่ตัวสดๆเลยเนาะ
บ่มีหม่องเฮ็ดกิน <laughs> มาเที่ยว เอออันอันนี้ของลาวอ่ะแม่ ของไทยเบิดเป็นบ่
ของไทย
โอ
ก็คือนำเข้ามาแต่ไทยเบิดเนาะ
้ นี่ครับพี่น้องของจากประเทศไทยบ้านเรา
โอ้ปลานิล
ขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อ อันนี้ครับ ไปไปโซนไหน
ไอ้คือบ่ไปทางนี้
ไปไปโอ้มีแต่ของ ครับครับ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ตัวเป็ดด้วยนี่
ไก่เอาไปเฮ็ดลาบเป็ดเนาะ
อันนี้เป็ด อันนี้ไก่เนาะ
บ่มีบ่อนแต่งกินเนาะ
<laughs>
มาเลาะเบิ่งก่อน
มาเลาะเบิ่งกัน
นี่โอ้อันนี้ไม่ได้ของทะเลเบิดเลย
มา ย่างต่อเลยเฮา คอยหย่องเอาเด้อน้องดี
ฮะ
คอยย่างคอยย่างเด้อมันมื่นเด้
บ่มื่นเกิบเองนะสิมื่นเกิบเอาบ่ได้มื่น
สังเกตเบิ่งพื้น มื่นแล้วนะ